อัปเดตอาการยายชาเถิดเทิง ป่วยมะเร็งปอด ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง คนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความห่วงใยยายชาเถิดเทิง ที่มีรายงานว่ายายถูกหามส่งโรงพยาบาลตอนตี 3ผลตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอด ล่าสุดทางเพจ Facebook ตลกยายชาเถิดเทิง ได้อัปเดตอาการอีกครั้ง โดยบอกว่าอัปเดตอาการยายชา มะเร็งปอด รักษาหายได้ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ โรงพยาบาลกำแพงแสน ทำเรื่องส่งตัวย้ายรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครปฐม เพื่อให้แพทย์เฉพาะทางวินิจฉัยโรคเพื่อรักษาตามอาการต่อไป ขอให้คุณหมอนัดรักษาไวๆด้วยเถิด โดยญาติของยายชาได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว โดยบอกว่ามีอาการป่วยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา มีอาการไอเป็นเลือด หมอให้นอนโรงพยาบาล 1 คืน และนัดวินิจฉัยอีกทีวันที่ 8 กุมภาพันธ์ แต่ยายชามีอาการรุนแรง เลยหามส่งโรงพยาบาลอีกรอบ วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปอด ยายชาตกใจ แต่ทำใจไว้อยู่แล้ว เพราะสูบบุหรี่หนัก แต่ปัจจุบันเลิกบุหรี่มาได้ 3 เดือนแล้ว พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ ตอนนี้ยายชาสดใสขึ้นมากแล้ว กำลังใจดีสุดๆ